สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับเป็นหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับของวันที่นะครับ23นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power นะครับของ Master Design นะครับ เป็นME นะครับ 9,000 นะครับ ตัวนี้ 9,000 วัตต์นะครับ ตัวใหญ่สุดของMaster เลยนะครับ ตัวใหญ่สุดเลยนะครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับ รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ Master Design นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับฝาหลังนะครับฝาหลังนะครับตัวนี้ฝาหลังนะครับ ได้ถอดฝาให้ลูกค้าได้ดูนะครับ นะครับหม้อใหญ่บึกทึนนะครับหม้อนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับหม้อนะครับ ตัวนี้นะครับขับ 18 ได้ข้างละ4นะครับ แล้วก็ 21 ได้ข้างละ4นะครับ สบายสบายนะครับ ME นะครับ 9,000 นะครับคาร์ดนะครับเป็นคาร์ด HD นะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 30,000 นะครับ ราคาแท่นนี้ก็ 30,000 บาทนะครับท่านไหนต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 30,000 บาทนะครับ ราคานะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับลดแล้วนะครับลดก่อนนะครับ ไปหมดแล้วนะครับ ท่านไหนที่เล่น Master Design รู้นะครับ ราคามือหนึ่งเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ4 โอห์มจะอยู่ที่ 3,000 วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ 2 โอห์มนะครับ จะอยู่ที่นะครับ 4,500 วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ21นะครับ ข้างละ4นะครับ18 ข้างละ4นะครับ สบายสบายนะครับ ดูหม้อแปลงได้เลยนะครับ ใหญ่ตึกนะครับ ของ Master Design นะครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งตอนนี้นะครับ มือหนึ่งตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่นะครับ มือหนึ่งตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่นะครับ 49,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ มือหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ 49,500 บาทนะครับ มือหนึ่งนะครับ เกือบ 50,000 นะครับ เกือบครึ่งแสนนะครับ แท่นมือหนึ่งนะครับ มือสองนะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ 9,000 นะครับ 9,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคาร์ดนะครับHD นะครับ สวยๆนะครับ 30,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนี่ยครับ พัดลมก็ระบายความร้อนนะครับ2ตัวนะครับ ดูจากข้างหลังออกมาข้างหน้านะครับ 18นะครับ2โอห์มนะครับจะอยู่ที่ 4,500 นะครับต่อข้างนะครับโอ้โหนะครับหาดอกลำโพงมาแจ่มๆเลยนะครับมาขับนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 9,000 วัตต์นะครับ 9,000 วัตต์นะครับ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกับตัว 5,000 นะครับเนี่ยครับสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟิวนะครับ สัญญาณออกก็จะมี speakon แล้วก็ขั้วนะครับนะครับ จะอยู่ที่นะครับ 30,000 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับราคา 30,000 บาทนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็สามารถเอามาแลก return ได้นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับขับเบสนะครับขับเบสนะครับ นี่ขับเบสนะครับเพียวๆนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ18นะครับ18ข้างละ4นะครับ21ข้างละ4นะครับสบายๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ18นะครับข้างละ2นะครับผมขับนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆนะครับ18นะครับข้างละ4นะครับขับได้นะครับ21ข้างละ4นะครับมือหนึ่งก็ตกอยู่เกือบ50,000นะครับเหลืออยู่500 บาทนะครับมือหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับขับ18นะครับข้างละ2นะครับตอนนี้นะครับนะครับ นะครับกำลังเหลือเยอะนะครับ นะครับไฟผมเร่งนิดเดียวนะครับ นะครับ เครื่องปกตินะครับ กำลังนะครับเหลือเยอะนะครับเราคร่าวๆกันดูนะครับ กำลังนะครับเหลือเยอะนะครับ สบายนะครับ สามารถขับ 18 นะครับ ได้ข้างละ 4 นะครับ มือหนึ่งก็ตกอยู่เกือบ นะครับ มือหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณเกือบ 50,000นะครับพูดง่ายๆนะครับเกือบ50,000นะครับ49,000นะครับ49,000นะครับ500 บาทนะครับมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่นะครับ30,000 บาทนะครับ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับ นะครับ ประหยัดต้นทุนไปนะครับ ก็หลายหมื่นอยู่นะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหานะครับ ก็รีบจัดสินใจนะครับเผื่อไม่ทันเพื่อนนะครับ มีแค่แท่นเดียวนะครับ มีอย่างละ1แท่นนะครับ ตอนนี้นะครับ มีนะครับก็จะมี 9,000 นะครับ แล้วก็ 5,000 นะครับ แล้วก็ 3,000 นะครับ ตอนนี้นะครับ มีอยู่ 3 แท่นนะครับ ใครไวใครได้นะครับ อยู่ราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับท่านไหนก็ที่เคยใช้นะครับมาสเตอร์ดีไซน์นะครับ รู้แน่นอนนะครับว่ามือหนึ่งกับราคามือสองนะครับ ต่างกันแน่นอนนะครับ แล้วก็มือหนึ่งก็ 50,000นะครับ มือสองก็ประมาณ 30,000นะครับก็ลดต้นทุนไปตั้ง 20,000นะครับ ประหยัดต้นทุนไปนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับ ใครชอบมือสองก็จับมือสองนะครับ ใครชอบมือหนึ่งก็มือหนึ่งนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ 0837398945 นะครับ 083 นะครับ 7398945 นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เข้ามานะครับไมโครเทคนะครับ MT นะครับ ไมโครทิกนะครับ MT นะครับ2008นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ ถ้าเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ราคาแค่นะครับ 4,300 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ